สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn Family ตอนนี้ก็ แอดมาจากบุญกฐินของลุงพลนะครับ ก็มาอัปเดตบ้านสวนพี่salinaหนูนาเช่นเคยนะ เป็นไงบ้าง วิวบ้านสวนเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกว่าวันนี้จะร้อน ร้อนซะเหลือเกินนะ วันนี้อากาศร้อนร้อนนะครับ ร้อนมากนะครับ ร้อนกระดักกระเดี้ยนะครับ แอดก็เพิ่งมาถึงนะฮะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แอดอดิศรด้วยด้วยจ้านะครับ เดี๋ยวแอดก็ จะพยายามทำคลิปให้เยอะๆนะครับ ให้พี่ๆช่วยดูให้นะฮะ <laughs> ว่าเอาหลายเราเอาสักหาคลิปเนาะ <laughs> ไปนะฮะ เข้าไปอัปเดตกันนะฮะ ห้องน้ำเสร็จหรือยังนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างที่บ้านสวนพี่หนูนาไปดูกันครับนะฮะ และแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่แมสก่อน ขี้ฝุ่นไงงองนะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ ก่อนลงจากรถ พลาดไม่ได้ แมสกับหมวก <laughs> เหมือนอารมณ์เหมือนไปเกี่ยวข้าวอะครับ จริงๆ เพราะว่าตอนนี้ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เป็นฝุ่นละอองเยอะนะครับ ใครมาที่นี่ก็ แมสกับหมวกกันแดดต้องมีนะจ๊ะ ไปลุย อ่ะมาต่อกันเลย โอ้โห พี่นาสวัสดีครับ ได้อย่างกินละเอ้ย
ตามมีตามเกิดมาไม่รู้ หาซื้อปากซอยเมื่อกี้
เมื่อเช้าเห็นเจ้าอยู่ว่าจะบีบแต่ใส่อยู่
กินข้าวหรือยัง
กินมาแล้ว กินมาจากร้านป้าซอ เมื่อเช้าเห็นอยู่พี่จอดซื้อน้ำมันมั้ง
อืม
ที่ขี่รถสวนนั่นแหละเมื่อเช้า พอดีฟ้าออกไป
อ๋อ
มาดูกับข้าวพี่หนูนา
<laughs> อันนี้
อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้น่าจะเป็นช่างนะฮะ
กับข้าวช่าง ใช่ค่ะช่าง
ละ ก้อยดิบลาบดิบนะฮะ
ซื้อมาให้ช่าง กินขนมจีน
<laughs> นะขนมจีนนะครับพี่หนูนา
กินข้าวแล้วเหรอ
กินมาแล้วกิน
น้องไปไหนนะน้องนก
ไม่สบาย
อ๋อ
<laughs> เป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับ กระเพาะนี่แหละพี่
กินวิตามินเยอะๆน้องร่างกายอ่อนแอ
เขา อ่อนแอ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะสมัย ลดน้ำหนักมั้งมันก็เลยอาจจะเป็นแบบ สวัสดีครับนะฮะในช่างนะฮะ ให้พี่หนูนากินข้าวนะฮะ ก็วันนี้น้องนุ๊กไม่ได้มานะอดิศรมาแทนนะฮะ
เอาไลฟ์สดเหรอ
ไม่
เอาถ่ายคลิป
แต่คลิปเอานะฮะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปอัปเดตห้องน้ำหน่อยนะฮะ
จ้าเชิญเลยค่ะ
นะ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะฮะ เราจะดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ หลังจากวันก่อนที่เรามาอัปเดตนะฮะ นี่ช่างต่อขึ้นบ้านแล้วนะครับ นายช่างต่อระบบน้ำขึ้นบ้านแล้ว แล้วก็ห้องน้ำนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ ก็ดีแท้ เรากวาดให้พร้อมเลย <laughs> กวาดให้ทุกห้องเลยหรือเปล่าครับ <laughs> นี่ ฟันกรุ๊บนะครับ
ตารางเป็นแฟน
เออ นี่นะครับ ต้องมีไม้กวาดอันนึงเอาไว้ตรงนี้นะครับ จะได้ทำความสะอาด เพราะว่าบ้านเป็นบ้านสวน มันฝุ่นละอองมันจะมีในอากาศอยู่แล้วนะครับ ก็ขนาดบ้านแอดอยู่ทุกวันนี้ก็ต้องได้กวาดตอนเช้าทุกวัน <laughs> ดูแลรักษาความสะอาดสะอ้านนะฮะ นี่มันเป็นคราบนะฮะ อาจจะต้องได้ล้างเนาะ เอาแฟบลง เอาไม้กวาดเลยนะครับ เออ ล้างเลยนะครับ ต้องได้ล้างลงแฟบนะครับ ขัดนะครับ แปรงขัดเลยนะครับ เอี่ยมแน่นอนนะฮะ นี่ อันนี้นะครับ ห้องน้ำนะครับ ช่างเดี่ยวก็ต่อสายไฟไปแล้วนะครับ วันก่อนที่แอดถ่ายไว้นะครับ ช่างเดี่ยวต่อสายไฟจากข้างหลังนะครับ ต่อไว้แล้ว ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือ ขอไฟฟ้านะครับ ขอระบบไฟฟ้านะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้นี่ช่างเดี่ยวต่อไปแล้วนะครับ จำสายไปแล้วนะฮะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนนะฮะ ระบบสายไฟทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ขาดอย่างเดียวคือไฟจากต้นเสาต้นสุดท้ายนะครับ ฝุ่นไงง่องนะฮะ นี่ อ๋อ อันนี้ช่างเพิ่นจะแก้ไอ้ตัวที่มันปิวหั้นมันบ่ครับ อ๋อ สรุปว่าสายมันฮั่วบ่ครับ
สายมันหัก
สายมันหักเนาะ สายไอ้ตัวที่มากับ
ผมจะต่อไอ้ในที่หมายชื่อว่าผมจะลองน้ำขึ้นทางเครื่องของผมอะนะครับ แล้วตอนนี้เขามาแกะเอาของเขาก่อนนะ
นี่นะครับ นายช่างเพิ่นก็ปัดให้นะครับ ต้องมีไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ นี่มาส่องดู อันนี้เดี๋ยวช่างงานเพิ่นสิมาแก้นะครับ อันนี้ก็ข้างในนะครับ ก็ปัดกวาดทำความสะอาดแล้วก็เปิดน้ำเอาไว้บางส่วนเอาไว้ใช้เข้าห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไม้กวาดมาตักนะครับ เดี๋ยวช่างเพิ่นสิตักให้นะครับ ดูแลให้อย่างดีครับเหมือนบ้านตัวเองครับ ตัวนี้นะครับ ไอตัวเบรกเกอร์ที่พี่เดี่ยวติดไว้ ถ้าเกิดจะซ่อมบำรุงก็ปิดลงแบบนี้นะครับ off นะครับ off กล้องมันอาจจะมัวนะนี่เนี่ย off นะฮะ on ก็เปิดนะครับผม ก็ดันขึ้นก็ใช้งานได้ นะครับ ระบบห้องน้ำนะครับ นี่ ก็ยังไม่มี อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ยังบ่มีอุปกรณ์ทำความสะอาด พวกน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ แปรงขัดพื้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดรอบเดียวนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นายช่างนะครับทำงานนะครับ เก็บงานให้นะครับ ตัวพวกเศษดินที่อยู่ข้างในต้องได้ใช้ตัวตักนะครับ เพราะว่ามันจะลง ร่องระบายน้ำไม่ได้เพราะมันจะไปอุดตันนะครับ ก็ต้องได้ตักออกมาให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เศษดินนะครับ กับเศษ ปูนนะครับผม นี่ก็เป็นก๊อกน้ำนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดไฟฟ้านะครับ มันก็จะค่อยๆประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเปิดปั๊มก็จะแรงนะครับ เรามาดูงานช่างกัน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังอยู่อัปเดตที่นี่นะครับ สวัสดีครับ